ครับผมพี่น้องครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เจอกันวันนี้ก็ 16 เมษายนพี่น้องนะครับ หลายท่านอาจจะเดินทางแล้วนะครับเดินทางกลับมาทำงานกัน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับพี่น้องครับ วันนี้เจอกันเรามาอยู่กันกับบาร์บี้นะครับบาร์บี้โดนน้ำฝนเล่นงานพี่น้อง หนักมากเมื่อวานกรุงเทพฝนตกหนักมากนะครับ วันนี้ก็ ตั้งเขามาอีกแล้วพี่น้องนะครับเมื่อเช้าก็โปรยๆครับ ชวนชมกับน้ำฝนพี่น้องครับ ดอกสวยแค่ไหนนะพี่น้อง ถ้าได้รับน้ำฝนแรงๆแบบนี้พี่น้องครับ ดอกเขาจะเสียเลยนะครับดอกเสียไวมากสำหรับชวนชมนะครับ ดอกจะเสียพี่น้องครับดอกเขาจะ เสียหายเลยนะครับ และที่สำคัญเลยพี่น้องครับระวังด้วย ราน้ำค้างนะครับที่มากับน้ำฝนนะ พวกราน้ำค้างพี่น้องครับมันจะกินใบชวนชมเรา เราต้องเอาน้ำไปล้างไปฉีดด้วยนะครับสำหรับพื้นที่ไหนที่ฝนตกนะพี่น้อง ครับ ดอกอย่างสวยพี่น้องครับ ก็วันนี้พี่น้องครับมาทำคลิปก็ จะมา ทดลองวางช่องทางการติดต่อใต้คลิปวิดีโอในคอมเมนต์นะครับ จะลองวางดูจะได้ไหมพี่น้อง แล้วก็เรื่องของฟอร์มชวนชมนะครับ สำคัญมากเลย การทำ ฟอร์มนะครับทำให้ชวนชม ออกมาได้สวยๆกิ่งเยอะๆนะพี่น้องครับเรื่องของการทำฟอร์มชวนชมนะครับ ส่วนต้นนี้จะตัดริดใบหน่อยครับ การตัดริดใบก็ไม่ยากพี่น้อง การตัดริดใบพี่น้องครับตัดแค่นี้นะครับนี่ ครับ ตัดแบบนี้พอ โดยที่เราไม่ต้องมาตัดจนถึงโคนใบนะครับพี่น้องนี่ไม่ใช่ว่าตัด ให้เหลือขนาดนี้นะครับนี่ ตัดเท่าที่ตัดได้นะครับเดี๋ยวเขาจะร่วงเอง อย่างนี้ครับ ถึงเวลาเขาจะร่วงเองพี่น้องนะครับ ได้อย่างพี่น้องครับชวนชม ลำต้นเน่า ที่ผมทำให้ดูนะครับการรักษา ก็ถึงเวลาที่เราจะ เอาปูนแดงมาป้ายอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องครับ เพราะว่ารอบแรกป้ายไปแล้วจะมีร่องรอย การแตก ของปูนแดงนะครับจะมองเห็นเนื้อไม้เลย ก็แนะนำให้พี่น้อง FC เอาปูนแดงมาป้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาออกสู่แสงแดด รดน้ำได้ตามปกติเลย แต่ อย่ามาเน้นใส่ด้านนี้นะพี่น้องครับด้านที่มีแผลพยายามฉีดด้านที่ไม่มีแผลนะครับ สำหรับการรดน้ำมันขายไม่ได้แต่เรารักษาเอาเพื่อ รักษาแม่พันธุ์มัน ตัวนี้ก็เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์พี่น้อง เดิมทีกิ่งมันโน้มลงพี่น้องครับ4กิ่ง นี่มีทั้งหมด4กิ่ง กิ่งต่อมี4กิ่ง5กับกิ่งเมน กิ่งเมนมันใหญ่อยู่ ปัญหามันคือ4กิ่งนะครับ เดิมทีก็อยากจะทำใหม่พี่น้องแต่ว่าไม่มีเวลานะครับเวลาไม่พอแล้วนะครับ อยากจะทำให้มันสั้นกว่านี้นะครับ เพราะว่า สายพันธุ์นี้ดอกมันดกมากดอกมันใหญ่พี่น้องมันหนัก กิ่งมันก็จะโน้มลงนะครับ ผมก็เลยจะ ไม่ทำมัน เพราะว่าผมเป็นคนชอบ ชวนชมที่ เป็นพุ่มใหญ่นะครับเป็นพุ่ม และต้นเตี้ยนะครับ แต่พี่น้อง FC หลายท่านอาจจะชอบความสูง ผมก็เชือกรั้งเอาไว้ วันนี้ก็เลยมาแกะดูพี่น้องครับ ก็พอเป็นสวดเป็นทรงให้อยู่นะครับกิ่งเขาตั้งดีอยู่พี่น้อง แต่ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าเขาจะอยู่ทรงนี้ให้ไหมนะพี่น้องครับ การเลี้ยงชมพี่น้องครับถ้าเราอยากได้ฟอร์มไม้สวยๆนะครับ สำคัญเลยเราต้องลงทุนด้วยนะครับ ไม่มากไม่มาย อย่างเราอยากได้ไม้สีที่มันมีกิ่งเยอะๆมีพุ่มเยอะๆขาดไม่ได้พี่น้องครับไซโตคินินนะครับ ผมก็เน้นย้ำอยู่ มันจำเป็นที่จะต้องใช้พี่น้อง ไม่ใช่ว่าไม่ใช้เลยนะครับเพราะว่าเขาผลิตเขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้กิ่งไม้มันแตกตากิ่งเยอะๆนั่นแหละพี่น้องครับมันจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ ผมก็เคยใช้แต่ไซโตคินินพี่น้อง ยี่ห้ออื่นก็อาจจะมีแต่ผมไม่รู้นะครับผมก็ไม่พูดถึง ผมก็เคยใช้ไซโตคินินผมก็ใช้ไซโตคินินในการ แตกตากิ่งของชวนชมนะครับ เราจะได้ชวนชมฟอร์มสวยๆนะพี่น้อง มันจำเป็นต้องใช้เราก็ต้องใช้มันนะ แล้ววันนี้ก็ จะทดลองดูพี่น้องครับ ช่องทางการติดต่อนะครับผมจะลองวางดูพี่น้อง จะเป็นผลไหมนะครับ ส่วนเฟซเพื่อนน่าจะเต็มแล้วนะครับ น่าจะต้องไปไล่ลบ เฟซ ที่ไม่มีตัวตนออกไปหน่อยนะพี่น้อง ส่วนไลน์พี่น้องครับไลน์ผมก็ได้ไลน์มานะครับโดยที่หลานสาวเขาเป็นคนตั้ง ID ไลน์ไว้นะครับ ไปค้นไปเจอมานะครับ ก็เลยจะเอามาลอง วางดูใต้วิดีโอนี้นะครับพี่น้องครับใต้คลิปนี้นะครับ จะอยู่ในคอมเมนต์นะพี่น้อง ก็ไม่เก่งเรื่องนี้พี่น้องครับเรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยเก่งนะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เราจะไปสู้กันต่อ สุรินทร์นะ FC ไม่รู้อยู่จังหวัดสุรินทร์มีหรือเปล่านะครับเผื่อมีพี่น้องครับอยู่ใกล้กันนะครับ อนาคตอาจจะได้เจอกันก็ได้นะพี่น้อง ต้นนี้พี่น้องครับ ในเมื่อไม่มีเวลาทำ ก็จะขายออกไป ก็สวยพี่น้องสวยนะครับ ที่ผมบอกว่าต้องพึ่งพาไซโตคินิน ใช่ไหมพี่น้องครับ กิ่งเขาไม่แตกให้เราพี่น้อง นั่งแท่นแล้วนะครับกิ่งแตกกิ่งเดียวอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมนี่ ดูแล้วก็ ไม่สวยนะครับสำหรับผมไม่สวยพี่น้อง ผมชอบชวนชมที่มันแตกกิ่งเยอะๆนะครับ ในใจก็อยากตัดทิ้งอยู่ต้นนี้นะครับ ตัดให้มันต่ำๆแต่ว่า ดอกเขาเริ่มมาแล้วพี่น้อง เฟอร์รารี่ผมเลี้ยงเฟอร์รารี่ดอกดีๆพี่น้องครับ มันต้องมีวิธีจัดการแหละพี่น้องสำหรับเฟอร์รารี่นะครับ ถึงแม้จะเป็นไม้ที่ดอกสวยงามนะครับแต่หลายท่านเบื่อมาก คือเรื่องของการให้ดอก นะครับดอกมาก็ไม่บานนะครับ อยากจะล่วงอย่างเดียวนะน้อง กิ่งเล็กๆสั้นๆนี่ก็มีดอก ต้นนี้ก็รอ ให้แข็งแรงหน่อยนะครับเป็นไม้นั่งแท่นพี่น้อง ส่วนโขดพี่น้องครับ ก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงพี่น้อง อยากได้ชวนชมที่มีโขดใหญ่ๆนะครับ มันจะทำได้ก็ต่อเมื่อเป็นชวนชมรากธรรมชาติพี่น้อง รากตะขาบนี่ น่าจะไม่ได้ ชวนชมโขดใหญ่พี่น้องครับ เราจะต้องเลี้ยงใจเย็นๆนะ อย่าไปรีบร้อน ในการเลี้ยงชวนชม ให้โขดมันใหญ่ พี่น้อง FC จะต้องฝังไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับปลูกในกระถางแบบนี้นะครับ จะต้องเอาดินมากลบไว้ด้วยนะพี่น้องครับกลบไว้ก่อน เลี้ยงโขดเขาเรียกเลี้ยงโขดนะ ให้โขดมันใหญ่ก่อนพี่น้องนะครับ เราถึงจะ ยกขึ้นมา โชว์โขดนะครับ แรกๆเราจะต้องเลี้ยง ด้วยวิธีการกลบดินเยอะๆนะครับกลบเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องไปโชว์ นี่ปิดไว้ให้หมดเลยนะครับ พอไม้มันโตแล้วพี่น้องครับ มันโตมาก เราถึงจะยกขึ้นมา เพื่อโชว์โขดนะครับ เขาเรียกโชว์โขดพี่น้อง เนี่ยอย่างต้นนี้นะครับพี่น้องครับเห็นไหม เนี่ยปลูกเลี้ยงแบบฝังไว้นะครับโขดเขาจะใหญ่แบบนี้แหละ พอเขาใหญ่แล้วพี่น้องครับเราถึงจะยกขึ้นนะครับ ต้นนี้ก็สามารถยกขึ้นได้อีกนะนี่ยกได้อีกนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่ายกไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังฝังไว้อยู่นะครับ จริงๆอ่ะ เราควรจะยกขึ้นให้สูงกว่านี้นะครับนี่เห็นไหม นี่แหละ การเลี้ยงเอาโขดของชวนชม ต้องใจเย็นนะครับ ฝังไว้เลยนะครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ เขามาตามอีกแล้วหลานสาว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับช่องการ ติดต่อก็ อยู่ใน คอมเมนต์เลยนะครับใต้คลิปวิดีโอนะพี่น้องครับ ก็ฝากด้วยพี่น้องครับนะ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ เอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาเจอกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ